สวัสดีค่ะ ช่อง Moon Whisper Tarot 8นะคะ วันนี้ขออนุญาตชาวราศีมังกรนะคะ เดือนมกราถึงกุมภา2569 จะเป็นยังไง ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเปิดไพ่พร้อมกันนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่ถ้าเข้ามาแล้วแล้วรู้สึกว่าพลังงานไม่ตรงเลื่อนผ่านได้เลย ขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานนะ ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณดวงโดยรวมเป็นยังไงบ้าง เหมือนช่วงนี้นะคะ คุณรู้สึกถึงความไม่สดใสนะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้สดใสเท่าที่ควรนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยหรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม ตอนนี้มันยังไม่ค่อยชัดเจนเห็นผล แต่บอกเลยว่าบริวารค่อนข้างไปในทิศทางที่ดี เพื่อนร่วมงาน ทีมงาน หรือว่าอะไรก็ตามทีมเวิร์คของคุณนะคะ ค่อนข้างจะดีนะคะ แต่ว่าติดในบางเรื่องที่คุณกำลังรู้สึกอยู่นะคะ ที่มันยังไม่ชัดเจน อาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม มันยังไม่ชัดเจน มันยังไม่สดใสนะคะ เรื่องงาน เรื่องโปรเจกต์ หรือว่าอะไรก็ตามนะ มันยังไม่สดใสนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า มันยังไม่ได้สดชื่นเลยสักทีเดียว มันยังไม่สว่างเลยสักทีเดียวนะคะ มันค่อนข้างจะแอบเครียดและก็กดดันตัวเองอยู่นะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องงานค่ะ คนราศีมังกรนะคะ เรื่องงานต้องใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะออกผลมาในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ จะให้การสนับสนุนดูแลคุณในช่วงนี้นะคะ มกรากุมภานะ แต่ว่าบอกเลยว่าเรื่องงานนะคะ บางอย่างที่มันยังไม่คลี่คลายหรือมันยังไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ในสโคปงานของคุณใน process นะ ขอให้คุณใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆ คุณมีคนช่วยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอดูเรื่องการเงินค่ะ ของชาวราศีมังกรนะคะ ช่วงมกราคมกุมภาเป็นยังไงบ้าง การเงินก็มีเข้ามาแต่ไม่หวือหวาค่ะ มีเข้ามาแล้วก็มีได้รับแล้วก็มีจ่ายนะคะ มีจ่ายช่วงนี้นะ ก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ได้หวือหวานะคะ มีเข้ามาแล้วก็ต้องจ่ายออกนะคะ บางอย่างมีรายรับที่ได้มาแบบรวดเร็วนะคะ รวดเร็ว แล้วก็มีรายจ่ายออกไป แต่ว่าคุณก็ยังจัดการมันได้นะ คุณก็ยังจัดการมันได้นะ คุณก็ยังแบบพยายามแบบ manage balance การเงินของคุณได้ดีอยู่นะคะ แต่ถือว่าถ้าถือว่าโอ้โหจะเฟื่องฟูเลยยังนะคะยังนะช่วงนี้นะคะยังมีเก็บแต่ก็ต้องมีจ่ายนะ ความรักเป็นยังไงบ้าง นะ ช่วงนี้ถ้าคนโสดนะคะ ต้องแบบใช้ชีวิตแบบ โสดๆไปก่อนนะคะ อิสระไปก่อนเนาะ เพราะว่าที่ได้มามันก็ไม่เลิศนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยจอย ปล่อยชีวิตโสด อยู่กับความโสดให้มันอิ่มฟูนะคะ แล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะ ส่วนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็อย่างที่บอกเหมือนกันเลยนะคะ ค่อยๆดูกันไปนะคะ แล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวของกันและกันนะคะ เพื่อไม่เกิดความอึดอัดใจนะ ของทั้งสองฝ่าย เดี๋ยวถ้าความสัมพันธ์มันจะชัดเจนยังไง เดี๋ยวมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอง แต่ตอนนี้ต้องให้ความเป็นอิสระไม่กดดัน ทั้งคนโสดนะ ไม่กดดันตัวเองในการหาคู่นะ เดี๋ยวจะได้ไม่ค่อย work นะคะ ส่วนคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ปล่อยให้มันเป็นไปตาม step ของเวลาและจังหวะของชีวิตนะคะ ตอนนี้ก็ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันส่งเสริม support กัน เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องแบบ ตัดสินใจทำอะไรเร็วๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีเกณฑ์การตัดสินใจทำอะไรอย่างเช่น เรื่องการเงินนะคะ เรื่องการเงินอาจจะมีการช่วยกันทำงานเก็บเงินนะคะ หรือบางคนช่วยกันแล้วก็อาจจะต้องมีรายจ่ายหรืออะไรก็ตามนะ แต่เป็นการ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ของคนโสดนะ คนโสดไม่ค่อยมีอะไร เอ้ย ของคนมีคู่ขอโทษค่ะ คนมีคู่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่อง การเงินนะคะ ที่ต้องช่วยกันใช้จ่าย ช่วยกัน support ช่วยกันแบบเหมือนเป็นการแบบทำงานเป็นทีมนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแบบว่า เคลียร์ปัญหาหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าร่วมกันหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าไม่แย่นะคะ มันก็จะเป็นการแบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปช่วยเหลือกันนะคะ อย่ากดดันซึ่งกันและกันนะคะ บางท่านมีหนี้มีสินก็ต้องช่วยเหลือกันนะคะ ถ้ารักกันแล้วหนี้มันเป็นหนี้ที่ดีนะคะ ก็ถ้ามันมีทางออกก็พยายามช่วยเหลือกันนะคะ แต่ถ้า คือบางคนอาจจะช่วยเรื่องเงินกันไม่ได้ สมมุติว่าแบบเป็นภรรยามีหนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าต้องใช้จ่ายกับเกี่ยวกับที่บ้านของเขา ถึงเราเป็นสามีหรืออะไรเงี้ย เราช่วยเขาไม่ได้ก็ช่วย support ไม่ให้เขาเหมือนเราถูกทิ้งเขาอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยเหลือประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ ไม่ต้องห่วงนะ ใจเย็นๆนะคะ ช่วยเหลือกันไปนะ ส่วน สุขภาพเป็นยังไงบ้างคะ สุขภาพแล้วก็อันนี้ดวงโดยรวมนะคะ ช่วงมกรากุมภาเป็นบทสรุปนะคะ สุขภาพช่วงนี้ต้องหาเวลาอยู่คนเดียวพักผ่อนบ้างนะคะ แล้วก็หาโปรแกรมไปเที่ยวบ้างนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเครียดนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ อย่าเครียด อย่ากดดันตัวเองนะ หาเวลาอยู่คนเดียวพักผ่อนนะคะ จัดทริปไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ในทุกๆเรื่องนะ หรือว่าใครมีคู่ก็จับมือกันไปเที่ยวกันบ้างนะคะ หาเวลาอยู่กับตัวเองหรือว่าทำอะไรที่ตัวเองชอบนะคะ แล้วจะดีนะคะ มาขอดูบทสรุปหน่อย บทสรุปดีเลยนะคะ ชีวิตของชาวมังกรนะ ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ค่อนข้างกดดันตัวเอง มีแผนในชีวิตนะคะ แล้วก็โฟกัสวางแผนชีวิตเอาไว้แล้วนะคะ แล้วตอนนี้มันอาจจะแบบขรุขระ ทางมันอาจจะขรุขระ มันอาจจะยังดูไม่ประสบความสำเร็จ แต่บอกเลยว่าชีวิตนะคะ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี เดทก็คือการจบแล้วซึ่งความเครียดความวิตกกังวลหรืออะไรที่มันไม่ work ไม่ดีสำหรับชาวมังกร และจะก้าวเข้าสู่ชัยชนะนะคะ ชัยชนะจะมาแบบเร็วปุบปับเลยนะคะ เตรียมตั้งรับไว้นะคะ เปิดใจนะคะทำให้ตัวเองแบบ จิตใจ ผ่องใสนะคะ ผ่อนคลายจากความเครียดความวิตกกังวลที่มีนะคะ แล้วชีวิตจะไปในทิศทางที่ดีแน่นอน confirm ชาวราศีมังกรนะคะ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี นะคะ แล้วก็อะไรที่มันไม่ดีความเครียดความกังวลที่มีอยู่มันจะจบลงนะคะ แล้วมันจะเจอทางออกเจอชัยชนะ เจอหนทางแห่งความสำเร็จ ขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีสุขภาพแข็งแรงและคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณมากค่ะ